สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่ ศาลปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเด้อค่ะนี่ค่ะ เพชรพารวยกับสิพามาตามตัวเลขของ สัปเหร่อร้อยศพนะคะเนาะงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเด้อค่ะ อัน61เนาะค่ะเนาะ61งวดนี้เรามาตามต่อเด้อค่ะว่าเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะได้ตัวใดเพิ่นสิฝันดีบ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิ ฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะเฮามาตามกันเด้อค่ะ มาตามตัวเลขสัปเหร่อร้อยศพกันเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์
ลุงทองแดงสับเหร่อร้อยศพ
สาธุสาธุเด้อ
ลุง
ลุงทองแดงสับเหร่อร้อยศพเนาะ
มา เริ่มเลยเนาะ
ลุงทองแดงสัปเหร่อร้อยศพ
สวัสดีครับ
พุ่นพุ่น
โอเคขอรับนะครับขอตัวเลขเด็ดๆนะครับ
บ่ทันเขาเด้นั่น
สาธุสาธุใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับลุงทองแดงสัปเหร่อร้อยศพ
ค่ะ มาแบบรวดเร็วทันใจเลย
อืม
เริ่มแล้ว เริ่มพิธีแล้วนะครับที่ศาลปู่
นั่นค่ะ
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุ สาธุแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
นี่ค่ะ สัปเหร่อร้อยศพเด้อค่ะนี่ค่ะ มาตามตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะ
งวดที่แล้วก็เขาเนาะ
งวดที่แล้วเข้าค่ะเข้า
จะเข้า 61
เข้า 61นะครับคุณผู้ชม
เข้าล่าง
งวดที่แล้วเข้าล่าง61
บ่ทัน ค่ะแต่
สาธุ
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 สาธุเริ่มก่อน
สาธุ
สาธุ
เด้อ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ วันนี้เรามาที่ศาลปู่องค์ดำ แสนสิริจันทรานาคราช
สาธุ
ถึงวันนี้ก็ FC สิได้ โอนเงินมาซอยถมดินที่ งวดว่าอันนั้นได้ก็ ไปหนองหงส์ ไปบริจาคไปทางหนองหงส์
สาธุสาธุ มาแล้วมาแล้ว เอาเด้อเขาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา อ่านสาธุเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
จริงๆวันนี้บอกจริงๆนะอาจารย์เนี่ยจริงๆครับไป ขอสุขลาภ
ขอสามตัวเด้อ
ลงมา มาแล้วมาเล่น
เด้ออาจารย์ ครับ
สาธุ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วคือได้เร็วได้เร็วเลย
อืม
ได้เร็วเลยงวดนี้
เขาได้แล้วได้แล้ว
งวดที่แล้วได้ 16ตรงๆเลย1661 2 4เป็น4ตัวนี้ 9 8
บน
บน
สามตัว498เนาะ
ครับ4
แล้วสองตัวเป็นตัวไหนเนาะ
6
ล่าง
9
9 9สองตัว
2ตัวโอ้ไอ้ซ้ำนี้งวดเน้นๆโอ้
ครับนี่ครับ
เขาไวลงไวนะครับคุณผู้ชม ให้แค่นี้นะครับ
อืม
คือ498แล้วก็ 69 69
498
69บ่หลายหางเลยเนาะ
ครับ 498 แล้วก็69นะครับให้ซ้ำนี้นะครับ เน้นๆเลย สำหรับเลข สัปเหร่อร้อยศพนะครับในช่วง
วันที่หนึ่ง
สัปเหร่อร้อยศพ
ที่ของ ที่หนึ่ง
อ่ะนะครับ
กุมภา
วันที่
ได้แล้วนะครับมา
1 กุมภา
1 กุมภาครับสัปเหร่อร้อยศพมาเร็วได้เร็วลงเร็ว
เร็วไปเร็วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้แล้วนะครับ
อืมมา
นะครับ
เดี๋ยวผมสิพาไป
เร็วได้เร็ว
ใครเข้ามาแล้วสาธุสาธุ
เบิ่งทางคุณเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดตัวใดเนาะโอ้ขออนุญาตครับขอ
อืม
อ่ะหันนั่งหันหลังเขาผีดีกว่า
อนุญาต เนาะ
อืม
เอาไปใหญ่ทั้งไม้ของเขา
สิได้ทุกคนนะครับท่านผู้ชม
ใหญ่มองไม้ใหญ่มองไม้
นะครับ
อันนี้เด้อค่ะ
นี่นะครับสำหรับลุงแดงสับปะเลอร้อยศพนะครับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับ298นะครับ 498 69นะครับ
ครับ ครับ
เอาแคปไว้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ขอบคุณอย่างไรครับขอบคุณชมไลฟ์สดเด้อพี่น้องนะครับ อยู่ที่ศาลปู่องค์ดำนะครับ
ครับ เนาะ498
แล้วก็
6
69
69
9
เอาตัวฟังผีคืออหย่างงวดที่
งวดที่แล้ว
เลยร้อย
16บ่งวด
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว61
งวด
61
ที่แล้ว
อ๋องวดที่แล้ว 61
นะครับที่ออก
61อ๋องวดที่แล้ว61ครับ
แมน
อ๋อ
งวดที่แล้วให้
งวดที่แล้วออก 61 เนอกที่
แล้วเข้า 61
เขา 61
เพิ่นให้
สัปเหร่อร้อยศพเด้อค่ะ
ตรงๆนะครับ แต่
เหลือ
พ่อ
งวดนี้ก็
ร้อยศพ
ทองแดง
คือ เลข2ตัวเพิ่นให้69นะครับบ่เคยพลาดด้วยกันเด้อ FC ไม่เคยพลาดเหมือนกันนะครับ สำหรับสัปเหร่อร้อยศพ
เขาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อค่ะ
มาบดลนะครับ มาเร็วไปไวแห้งนะครับ
ครับ
มาปึ๊บเขาปั๊บไปโหลด
ครับ
ได้จ้อย
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่นะครับ แบบบ่ต้องเสียเวลานะครับปูนมาเร็วนะครับ
ต้องเสียเวลา
มาแบบตั้งตัวบ่ทัน
นี่สับปะเลอร้อยศพเนาะ
ตั้งตัวบ่ทันเฮ็ดหยังบ่ทัน
โอ้ มาตรฐานเอาแคปไว้ครับแคปไว้แคปไว้เด้อนะครับ นี่นะครับขอฝากน้ำนะครับ
ครับไว้แล้วไปหาไว้เนาะ
ของ
ค่ะ
พ่อทองแดงนะครับ
เดี๋ยวหาว่าได้
ซื้อลอตเตอรี่เด้อค่ะลอตเตอรี่
สับปะเลอร้อยศพนะครับจักว่างวดที่เท่าใดแล้ว
ครับ
เขาเกือบซื้องวดที่กัน
จำได้บ่
ซื้องวดกันที่กัน
จำได้
งวด
งวดที่เท่าไหร่ครับนี่งวดนี้
งวดที่สามครับ
งวดที่
อืม
ครับ
3 สำหรับเขามาซ้อนๆ
ที่เขามาติดต่อกัน
ครับงวดที่
ถ้าบ่เขานับใหม่ถ้าบ่เขาเริ่มนับใหม่
งวดที่ 3นะครับ แมน
งวดนั้นไอ้งวดวันที่นั้นผมไม่ได้ลงปีใหม่
บ่ได้ลง
อืม
ผม
อ๋อ
อยู่วัด
ครับ
ผมอยู่วัด
มีภารกิจอยู่วัด
มีธุรกิจอยู่วัดมาบ่ได้
ต้อง
ครับ
เป็นสัปเหร่อต้องเฮ็ดงานหนักแน่
ครับ
ช่วงนี้ <laughs> ได้สิหาตัวเลขให้ FC มาลงตัวเลขได้สิไปทำ
วาง
ครับธุรกิจ
ภารกิจในม
วาง
ทางวัดครับ
งในเมนนะครับในวัด
เอาวาง
วางลงครับวางทางไต่พ่อแล้วล่ะเรื่องตัวเลขนั่งก่อนประเทศนั่งโซเลก่อน
วางลง ถามถาม
เป็นจังได
ถามความฝันก่อน
ถามความฝันก่อนเป็นจังไดฝันดีบ่
ครับมันขึ้นผลพันดีครับ
เมื่อคืนฝันดีแห้ง
ฝันว่า
ครับพันดีว่าผมได้จูดดอกไฟสูงใหญ่เลย
โอ้
อืม
ยายกับพันว่าผมตาย
โอ้
อืม
ยายว่า ผมตายครับนะ
อืม
ผมก็ไปทำบุญผมเคยเผาผีเนาะจูดดอกไฟขึ้นสูงมาขึ้นงานหลายหลายขึ้นผมพันยายก็บอกออก
ครับ อืม ออกแท้ๆ
แท้ๆออกแท้ว่า
อืม
ยายกับพันเห็นคนผมตายคนว่ะ
ครับ
ตกใจถูกน่าถามผมอยู่นะ แปลกๆผมก็ฝันดีกันเมื่อคืนนี่
ก็คิดว่าฝันดีแหละเนาะฝันดีเติบแหละ
ดีเติบต้องมา
จะได้มาฝาก FC อยู่ทางบ้านนะครับ ฝันว่าจุดบั้งไฟขึ้นสูงแฮง
ย่านมีคนตาย
มีคน
ใจมันเคยฝันแบบนั้น
เคยฝันคิวฝันแม่น
คิวฝัน
เห็นบั้งไฟแท้นี่ตายเท่านั้นบ่
ครับเฒ่าตาน่ะนอนโอ้สงสัยคนน่ะแก้ความฝันคนบ่ทราบว่า ยาย ผมฝันผมไปจุดบั้งไฟใหญ่สูงเลยเท่าออกบ้านโอ้ยยังน้องมันตกใจคือบ่เนาะเฒ่าตาคน ยายก็ผมตายก่อนโอ้ยมันจะออกยังน้องวะ ถามอายุผมวะนี่
ครับ
ผมก็ไอ้96ไอ้24 98เกิดนั่นพศ
พศ98
ครับยายว่า
ตรงกับพศเลขด้วยตัวนี้
ยายว่าเขียนใหม่เด้อๆมาไหนซื้ออยู่มัน แปลกๆคนเคยฝัน
พศ 96
พศ96บ่หรือ98
98
98
98
อายุ69
อายุ
9
69อ้าวตรงเลยตัวนี้ นี่ เกิดพศ98
มาจับให้อีกนะครับจับให้อีก
อายุ 69 ปีนะครับ สัปเหร่อร้อยศพ
นี่นะครับท่านผู้ชม
งวดที่แล้ว61ตรงๆบ่ต้องกลับงวดนี้ฟาดไปโหลด โอ้69
69
งวดนี้ฟาดไปโหลด69งวดที่แล้ว61เนาะ
พอดีเลขเขากับเลขเก่าตัวเดียวกันพอดีบ่ต้องอันนี้ยากเลยบ่ต้องหมุน
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องนะครับผมพิจารณาเอาสำหรับแนวทางนะครับ
สัปเหร่อร้อยศพ
ของสัปเหร่อร้อยศพนะครับท่านผู้ชม
คลิปนี้ก็ขอไลค์จบคลิปแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ